สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้นะคะ อณัณฑามีเรื่องราวจากต่างแดนมาฝากท่านผู้ฟังให้ได้รับฟังกันค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นอะไรยังไงนั้นนะคะเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังได้เลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะท่านผู้ฟังรู้จักออแพร์ไหมคะ โครงการออแพร์ก็คือเป็นโครงการที่ รับสมัครนะคะพี่เลี้ยงเด็กที่จะไปทำงานเลี้ยงเด็กในต่างประเทศซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่หลายๆประเทศที่ทำโครงการนี้อยู่นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่สมัครไปทำหน้าที่เนี้ยส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะคะซึ่งอายุเนี่ยก็อยู่ในช่วงระหว่าง 18 ถึง 26 ปีนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการของรัฐบาลนะคะที่จะ เป็นผู้ ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างครอบครัวอุปถัมภ์ในต่างประเทศนะคะแล้วก็ผู้ที่สมัครที่จะไปทำหน้าที่เลี้ยงเด็กในณสถานที่แห่งนั้นนะคะ ประเทศเยอรมันเนี่ยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ต้องการ พี่เลี้ยงเด็กนะคะจากต่างประเทศเนี่ยจำนวนค่อนข้างเยอะมากทีเดียวซึ่งก็เปิดโอกาสให้คนที่สมัครไปเนี่ยนะคะ ไปเรียนรู้วัฒนธรรมนะคะแล้วก็ไปเรียนรู้ภาษาของเขา แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญแล้วก็คือ ได้ไปเที่ยวนะคะได้ไปเที่ยวในประเทศนั้นๆนะคะก็ แล้วแต่ค่ะว่าประเทศนั้นๆเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีสัญญาประมาณกี่ปีแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เกิน2ปีนะคะแต่ในประเทศเยอรมันเนี่ยก็คือมีสัญญา1ปี ทีเนี้ยเราจะไปกล่าวถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งในประเทศเยอรมัน ครอบครัวนี้นะคะมีอยู่ด้วยกัน4คนมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกชาย2คนนะคะชื่อเยอรมันของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเรียกยากหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยอณัณฑาจะตั้งชื่อให้เขาใหม่เอาให้แบบว่าเราเรียกกันง่ายๆนะคะ คุณพ่อก็ชื่อว่าคุณทอมมี่คุณแม่ชื่อคุณแอนนี่ ลูกชายทั้งสองคนคนโต6ขวบชื่อน้องจอแดนส่วนคนสุดท้อง4ขวบนะคะน้องเควิน คุณทอมมี่นะคะผู้เป็นคุณพ่อในครอบครัวนี้นะคะเขาเป็นเจ้าของกิจการค่ะซึ่งมีฐานะที่ค่อนข้างดีค่อนไปทางรวยเลยละค่ะ มีเงินนะคะมีกิจการดีมีเงินแต่ไม่มีเวลาให้ครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคุณทอมมี่เนี่ยนอกจากจะทำงานตัวเป็นเกลียวแล้วนะคะยังจะต้องเผื่อเวลาออกไปพบปะลูกค้าออกไปประชุมนู่นนี่นั่นบางทีก็ต้องเดินทางไปต่างประเทศค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทอมมี่เนี่ยตัดออกไปได้เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวเท่าไหร่ ทีนี้มากล่าวถึงคุณแม่นะคะคุณแอนนี่คุณแอนนี่เนี่ยทำงาน อยู่ในสถานพยาบาลนะคะเป็นนางพยาบาลแล้วก็เป็นระดับหัวหน้านางพยาบาลค่ะ ซึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะด้วยเพราะหน้าที่การงานที่อยู่ในระดับค่อนข้างที่จะสูงนะคะ จะให้กลับบ้านตรงเวลาเป๊ะๆทุกวันเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเพราะถ้าวันไหนในโรงพยาบาลมีเหตุฉุกเฉินหรือเกิดเหตุการณ์คนไม่พอหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณแอนนี่ก็จำเป็นต้องอยู่ standby คอยควบคุมดูแลพวกน้องๆพยาบาลอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เธอกังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของลูกๆของเธอนี่แหละค่ะช่วงนั้นเนี่ยยังมีคุณยายนะคะซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณแอนนี่เนี่ย ทำหน้าที่ดูแลหลานๆให้ซึ่งบ้านของคุณยายแล้วก็บ้านของคุณแอนนี่เนี่ยเขาก็มีแค่รั้วเท่านั้นล่ะค่ะที่กั้นอยู่นะคะซึ่งก็เป็นรั้วเล็กๆนะคะก็คือสามารถเดินข้ามด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยเวลาที่คุณแอนนี่ต้องออกไปทำงานเนี่ยคือก็คุณยายนี่แหละค่ะจะมาอยู่เป็นเพื่อนเด็กๆทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่คุณยายเนี่ยเขาล้มนะคะพอเขาล้มเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับมีภาวะเหมือนกระดูกสะโพกมันหักหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้การเคลื่อนไหวหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะคะก็ยืนนานๆไม่ได้หลังจากผ่าตัดมาแล้วเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยจะให้คนแก่ๆซึ่งมีภาวะการเดินการเหินการนั่งที่มันไม่ปกติมาเลี้ยงดูเด็กๆเล็กๆ2คนเนี่ยก็ค่อนข้างยากทีนี้เนี่ยคุณแอนนี่กับคุณทอมมี่ก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเรา ไปเข้าโครงการ Au Pair ดีกว่าก็คือนำแนนนี่มาจากต่างประเทศเนี่ยนะคะมาอยู่ที่บ้าน หลังจากที่คัดเลือกอย่างดีแล้วนะคะแล้วก็สองสามีภรรยามีความเห็นตรงกันแล้วว่าคนนี้แหละที่เราต้องการนะคะ สรุปก็ไปจบที่ สาวโอแพร์จากประเทศฟิลิปปินส์ ให้ชื่อว่าเวนดี้นะคะ เวนดี้เนี่ยอายุเพียง 21 ปีเองค่ะ หน้าตาน่ารัก หน้าตาดีใช้ได้เลยนะคะ เป็นเด็กสาวที่มีความร่าเริงสดใส เป็นมิตรคุยเก่ง แล้วก็ด้วยความที่ว่าเธอเป็นสาวชาวฟิลิปปินส์เนี่ยเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะ เธอก็มีการลงคอร์สเรียนภาษาเยอรมันเพิ่มเติมนะคะ แต่ตอนที่เวนดี้เขาได้เดินทางมาถึงครอบครัวนี้นะคะ เขาก็ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกันก่อน แล้วด้วยความที่เวนดี้เนี่ยเขาเป็นคนน่ารักนะคะ ทำให้คุณแอนนี่ซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยมีความเอ็นดูนะคะ พาเวนดี้เนี่ยไปลงสมัครคอร์สเรียนภาษาเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเวนดี้ก็ไปเรียนภาษาเยอรมันเพิ่มเติม 2 วัน ก็ไปเรียนในช่วงที่น้องๆ น้องจอแดนและน้องเควินไปโรงเรียนนั่นแหละค่ะ เวนดี้ก็ใช้ช่วงเวลานั้นแหละไปเรียนนะคะ พอเรียนเสร็จก็ไปรับน้องกลับบ้าน ก็ทำหน้าที่ไปไม่มีปัญหาเลยค่ะ ทุกอย่างราบรื่นไปหมดเวนดี้เองพอถึงเวลาที่ตัวเองมีวันหยุดเนี่ย เธอก็จะออกไปเที่ยวดูสถานที่ต่างๆนะคะ ศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรม ก็คือมีความสุขตามประสา แล้วครอบครัวนี้เขาก็มีเวนดี้ในครอบครัวนะคะ เขาก็มีความสุขดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลย ทุกอย่างราบรื่นมาก เวนดี้ก็เลี้ยงน้องไปอย่างนี้ค่ะ จนน้องๆเนี่ยทั้งเควินและก็จอแดนเนี่ยติดเธอแล้วก็รักเธอมากเลยนะคะ เพราะว่าเธอค่อนข้างจะใจดี แล้วก็เป็นเด็กสวยด้วยนะคะ และทีนี้เนี่ยพอเวลาครบกำหนดครบ1ปีแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือจะต้อง เวนดี้จะต้องกลับบ้าน และครอบครัวของคุณแอนนี่เนี่ยนะคะ ก็ได้ออแพร์คนใหม่นะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นสาวผิวสีนะคะ อายุก็ประมาณใกล้เคียงกับเวนดี้นั่นแหละค่ะ ทุกอย่างก็ราบรื่นดีเหมือนเคยนะคะ จนเวลาผ่านไปประมาณครึ่งปีนะคะ อยู่ๆสามีของเธอเนี่ยนะคะ ก็มีลักษณะท่าทางที่เปลี่ยนไป เขาดูเงียบขรึมขึ้น เขาดูซึมขึ้น เขาดูเหม่อลอย เขาดูไม่เหมือนเดิม เพราะว่าคุณทอมเมียปกติแล้วเนี่ย เขาจะเป็นคน active มากเลยค่ะ เขาจะเป็นคนกระตือรือร้นว่องไวกระฉับกระเฉง พูดปุ๊บทำปั๊บอะไรอย่างนี้นะคะ ตามสไตล์ของนักธุรกิจ แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย คุณแอนนี่เห็นว่าทอมมี่สามีของตัวเองเนี่ยนั่งซึมกระทือใจลอยใจเหม่อ เธอเรียกชื่อ 2-3 ครั้งแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้สึกตัว ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเห็นสามีเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ คุณแอนนี่เนี่ยสิ่งที่เธอคิดเป็นอันดับแรกก็คือ ต้องเกิดจากความเครียด สามีต้องมีปัญหาในเรื่องงานหรือเปล่า เรื่องการเงินของครอบครัวหรือเปล่านะคะ เธอก็เลยถามนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณแอนนี่กับคุณทอมมี่เนี่ย จะต้องนั่งจับเข่าคุยกันแล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ว่า ปล่อยให้ไป พักผ่อนเพื่อให้สมองปลอดโปร่งเนี่ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยเหรอ ทีนี้เนี่ยนะคะคุณทอมมี่เนี่ยเขาก็มองหน้าคุณแอนนี่แล้วก็บอกว่า2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปนั่งไตร่ตรองว่าอะไรที่ทำให้เขา มีสภาวะเหมือนแบบเป็นคนซึมเศร้า เขาบอกว่าเขาค้นพบแล้วว่าสิ่งที่ทำให้เขามีอาการซึมเศร้ากดดันต่างๆนานาเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เพราะเรื่องงาน แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้รักคุณแอนนี่แล้วเขาไม่อยากจะมีชีวิตครอบครัวกับคุณแอนนี่แล้ว แต่ด้วยความรู้สึกผิดนะคะที่มันหนักอึ้งอยู่ในหัวใจเนี่ยทำให้เขามีอาการดังกล่าวเพราะว่าเขาบอกว่าคุณแอนนี่ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยเพียงแต่ว่า ความรู้สึกรักใคร่มันหมดไปแล้วแล้วการที่เราต้องอยู่กับคนที่เราไม่ได้รักแล้วเนี่ยมันก็รู้สึก กดดัน ตอนแรกเนี่ยคุณแอนนี่ช็อกเลยค่ะช็อกมากกับคำตอบที่ได้รับนะคะแต่ด้วยความที่คุณแอนนี่เนี่ยเขาไม่ใช่เป็นผู้หญิงประเภทที่จะมานั่งตีโพยตีพาย ฟูมฟายน้ำตาไหลนองอะไรอย่างนี้นะคะด้วยเนื้อแท้ของคุณแอนนี่เนี่ยเขาเป็นคนเป็นประเภทสาวมั่นอยู่แล้วนะคะเขามีหน้าที่การงานเขามีเงินเป็นของตัวเอง เขามีบ้านเขามีลูกนะคะและทีเนี้ยเขา มองโลกในแบบที่คนหลายๆคนไม่ได้มองนะคะคือเขามองโลกในแง่ของความเข้าอกเข้าใจในเมื่อคุณทอมมี่บอกว่าเขาไม่ได้รักเธอแล้วเนี่ยคุณแอนนี่ก็บอกว่าก็โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นในเมื่อคุณไม่ได้รักฉันแล้วเราก็มาจบความสัมพันธ์แบบสามีภรรยากันแต่หลังจากนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันได้อยู่เรายังคงรักษาหน้าที่ของพ่อและแม่อยู่นะคะแล้วถ้าเกิดว่าการหย่าของเราทั้งสองคนเนี่ยที่จะทำให้คุณทอมมี่เนี่ยมีอาการดีขึ้นรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นรู้สึกว่าสมองไอ้ความหนักสมองอะไรต่างๆนี่มันปลดไปได้เนี่ยเธอก็ยินดีที่จะทำให้นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะหลังจากที่แยกกันอยู่คุณทอมมี่ย้ายออกจากบ้านไปนะคะสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยพวกเขาก็ไปหย่ากันค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะจบลงด้วยดีใช่ไหมคะท่านผู้ฟังที่รักคะแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะประมาณ 2-3 เดือนให้หลังได้ สิ่งที่คุณแอนนี่ค้นพบนะคะก็คือ เธอไปรับรู้และก็มีไปเห็นด้วยตาตัวเองว่าอดีตสามีของเธอคุณทอมมี่นี่นะคะ กระดีกระดาร่าเริงโอ้โหผิดปกติการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรก็ไม่เหมือนเดิมจากที่เมื่อก่อนนี่ดูเป็นผู้ใหญ่ภูมิฐานนะคะแต่ตอนนี้ดูเฟี้ยวฟ้าวขึ้นทำตัวแบบยังกระหนุ่มๆนะคะและที่สำคัญก็คือคุณทอมมี่มีแฟนใหม่ค่ะ แล้วแฟนใหม่ของคุณทอมมี่เนี่ยทำให้คุณแอนนี่ถึงกับช็อกอ้าปากค้างเธอพูดอะไรแทบไม่ออกเลยล่ะค่ะ ให้ท่านผู้ฟังทายค่ะว่าแฟนใหม่ของคุณทอมมี่เนี่ยคือใคร หลายคนทายถูกนะคะอณัณฑาคิดว่า ใช่แล้วค่ะ คุณแวนดี้ค่ะ สาวสวยจากฟิลิปปินส์นั่นแหละค่ะ ทีนี้เนี่ยคุณแอนนี่เองก็เริ่มประมวลแล้วค่ะประมวลเหตุการณ์ว่าอ๋อแท้จริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่อง depressed หรือมันไม่ใช่เรื่องซึมเศร้าหรือมันไม่ใช่เรื่องความเครียดอะไรทั้งนั้นทุกอย่างเป็นแผนการของคนทั้งคู่ แผนการที่จะทำให้เธอกับทอมมี่เนี่ยหย่ากันเพื่อทอมมี่เนี่ยเขาอยากจะเปิดตัวแฟนใหม่เขาค่ะเขาอยากจะพาเวนดี้ออกสังคมเขาอยากจะแต่งงานใหม่กับเวนดี้ความรู้สึกของแอนนี่เนี่ยนะคะ เหมือน คู่นี้คนคู่นี้ทั้งทอมมี่ทั้งเวนดี้เนี่ยถอดรองเท้าแล้วก็ตบหน้าเธอซ้ายทีขวาทีเลยล่ะค่ะ แต่เธอบอกว่านะคะเธอแค่ช็อก แต่เธอไม่มีน้ำตาจะไหลจะฟูมฟายอะไรทั้งสิ้นเธอมีความรู้สึกเธอเนี่ย มีความรู้สึกว่าโง่ เธอโง่มากที่ปล่อยให้คนทั้งคู่หลอกเธอ สิ่งที่เธอทำนะคะไม่ใช่เพราะความโกรธแต่เธอต้องการ ที่จะให้ทอมมี่เนี่ยพูดกับเธอตรงๆไม่ใช่พูดกับเธอในเรื่องโกหกพกลมทั้งหมดเธอต้องการจะรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไหนๆก็หย่ากันแล้วแต่สิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดในตอนนี้คือความจริงทั้งหมดเธอบุกไปหา ทอมมี่ค่ะ ไปคาดคั้นเอาความจริง เธอไปบอกกับทอมมี่ว่าฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นฉันไม่ต้องการคุณคืนกลับมาฉันไม่ต้องการทรัพย์สินเงินทองอะไรจากคุณฉันต้องการแค่ความจริงว่า ระหว่างคุณกับพี่เลี้ยงเด็กคนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ที่แผนการเรื่องการหย่าเนี่ยมันได้ผุดขึ้นในสมองของคุณทอมมี่ สุดท้ายเนี่ยนะคะแอนนี่ก็ได้รู้ความจริงว่า คุณทอมมี่กับเวนดี้เนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่เวนดี้มาอยู่ใหม่ๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่มีโอกาสนะคะ ที่คุณทอมมี่ได้อยู่บ้านเนี่ยเขาก็มีอะไรกัน ถึงคุณทอมมี่จะไม่ได้กลับบ้านบ่อย ไม่ได้กลับบ้านทุกวัน แต่ทุกครั้งที่กลับมาเขาก็จะมีอะไรกัน เพราะว่าเวนดี้เนี่ยการที่เขามา ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงในต่างแดนเนี่ยนะคะเขาไม่ได้มาเพื่อที่จะแค่จะมาศึกษาเรื่องภาษาเรื่องวัฒนธรรมและแค่ต้องการมาท่องเที่ยวในต่างแดน จุดมุ่งหมายอีกอย่างหนึ่งของเวนดี้ก็คือต้องการหาผัวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทอมมี่เนี่ยเป็นผู้ชายที่ตอบโจทย์มาก เขาเป็นผู้ชายหน้าตาดีภูมิฐาน มีกิจการเป็นของตัวเอง มีเงินนะคะ คือเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก แล้วเวนดี้ก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองว่าเธอทั้งสาวทั้งสวย เธอสามารถมัดใจผู้ชายคนนี้ได้ หากเธอทำให้ผู้ชายคนนี้ยอมขึ้นเตียงกับเธอได้ แล้วเธอก็ทำมันสำเร็จ คุณแอนนี่บอกว่าเธอไม่ได้มีความแค้นเคืองอะไร แต่เธอก็เชื่อในกฎแห่งกรรมนะคะว่าใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลอย่างนั้น ส่วนตัวเธอนะคะก็อยู่อย่าง ปกติสุขดี เธอไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไร เพราะว่าเงินเดือนเขาก็มีเขาสามารถเลี้ยงลูกได้ บ้านที่สร้างด้วยกันมานะคะ ก็ตกเป็นของเธอค่ะ เพราะว่าทอมมี่เนี่ยหย่าแล้วเนี่ยเขาก็ยกทั้งบ้านทั้งทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สินทั้งหมดนะคะ ให้กับลูกๆแล้วก็แอนนี่ ส่วนการที่ทอมมี่ไปเริ่มสร้างครอบครัวใหม่กับเวนดี้นั้นเขาก็จะต้องไปหาเอาใหม่นะคะ ก็ต้องไปทำงานหาเงินมาซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวนดี้เขาก็ต้องอดทนรอไปค่ะ เรื่องนี้นะคะคุณแอนนี่ก็เลยฝากบอกมาว่า การที่เราคิดว่าเราเนี่ยมีพร้อมสรรพทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแล้วเนี่ยเราได้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะ นั่นคือที่สุดแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถพลิกผันเปลี่ยนแปลง แปรเปลี่ยนได้ตลอดวินาทีตลอดเวลาเลย เราไม่สามารถเชื่อมั่นอะไรได้ทั้งนั้น คำว่าตลอดไปเสมอไปไม่มีอยู่จริง และนี่แหละค่ะ เรื่องราวในต่างแดนที่วันนี้อณัณฑาได้หยิบยกขึ้นมาให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ